เริ่มต้นเข้ามาหาเห็ดกอเด้อครับผมมื้อนี้
พอแล้วพอแล้ว
บ่ได้ปีนภูปีนเขา
พอแล้ว
พ้อสองดอกแล้วเด้อพี่น้อง นี่ครับผม งามแฮงครับ
ดอกแรกแหกหมานจ้า
โอ้งามแฮงครับ
บ่ใหญ่ปานใด แต่ก็พอดีจ้ะ อีกจ้ะ เอ้ยอีกดอกนึงจ้ะ
พออยู่เนาะ
แม่นครับ
นึกว่าสิบ่เจอ
ลูกขาวหนึ่งดอกจ้า
โอ้ย
งามแฮงครับผม
สวยงาม
สีบเด้อครับ สี่ดอก
เป็นกอเป็นเงาเนาะตาสะออน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่เขามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกท่านครับผม
จ้าทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศนำเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้พ้อกันวันที่20เนาะค่ะกรกฎาคม2568จ้า วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็พาเขาป่าหาเห็ดคือเก่าเนาะ
แม่นครับผม
แต่ว่าพิกัดมื้อนี้พ่อกิ๊กก็เซาขึ้นฮอดภูขึ้นฮอดเขาเล็กน้อยเนาะ
แม่นครับผมจักมือก่อนครับผม
พักขาก่อนจ้าพาหาเห็ดป่าลางเด้อจ้าของบ้านหนองเม็กค่ะตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะไปตามลุ้นตามชมกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กเลยจ้ามื้อนี้ว่าสิได้สิหมานบ่เนาะจ้ะไปกันเลยจ้า
ไปกันครับผม ไปลุยไปลุ้นนำกันอีกคือเก่าครับผมเริ่มต้นเข้ามาหาเห็ดกอเด้อครับผมมื้อนี้ บ่ได้ปีนภูปีนเขา
พอแล้ว พอแล้ว
พ้อสองดอกแล้วเด้อพี่น้อง นี่ครับผม งามแฮงครับ
เห็นแล้วบ่
โอ้ยสุดยอดสุดยอด งามหลาย
ดอกแรกแหกหมานจ้า
โอ้ยงามแฮงครับ
มื้อนี้ออกมาเช้าแน่เนาะ
ครับผม
ดอกที่สองจ้า เอ้ย สวยๆจ้า
นี่ดอกนึงโอ้แบบงามเลย นี่ครับผมโอ้ย สุดยอดสุดยอดอีหลี
อึ๊บ ขากรอบแฮงอะ
ดอกนี้ ดอกนี้ทรงงามเลยโอ้ยงามอีหลีครับผม
ทรงงามอะ ทรงงามเหรอ
ทรงงามทรงงาม
จ้ะงามอีหลีจ้ะ
อุ้ยมีแต่ดอกกำลังพอดีครับผม
งามๆเนาะไอ้เนาะ จ้ะ
ถ้าสิแดดๆมันยังสิออกดีกว่านี้ครับผมเห็ดกอ
อีกดอกนึงเอา เอาดอกนี้ก่อน
นี่ครับผม เอาแม่บางกิ๊ก
ออกแล้วเด้ เขาออกไปแล้วเด้ <laughs> ตาลายบ่พอกิ๊ก
โอ้ยมันงามครับผม
สุดยอดความสวยจ้ะ
พอดีกิ๊กเลย ดอกนี้อยู่ไหนครับ
เห็นปะ
แม่น
นี่มีใครเป็นไผเนี่ย
ไม่ออกบานแต่เช้าเนี่ยครับผม
ไม่ใหญ่ปานใด แต่ก็พอดีจ้ะ เอ้ยอีกดอกจ้ะ
แบบงามครับผม
อีกดอกนึง จ้ะ หาความเปล่ากับปะน่ะ
ระวังเด้อ
มันอยู่ในเครือนำเลยเนี่ย
กินยากไงครับผม
นี่ไง
เป็นเครือหนีบเนาะ
โอ้ นี่เงาใหม่เนี่ยจ้ะ จ้ะ
แดงดีขนาด
ดอกหนึ่งหรือสองเนี่ย
ดอกหนึ่ง
ดอกหนึ่ง
เป็น คือจังเฮ็ดคือสองดอกเนาะ
มันสองบ่
ขาติดกัน แม่นบ่
โอ้ยขาคือหลายแท้ สองดอกติดกันจ้ะ จ้ะ
แบบ
ดอกนึงจ้ะ
เปื้อนดินนิดหน่อยครับผม
ด่างนิดนึงจ้ะ
สุดสวยโอ้ถูกกินแหวกนึง แต่ก็ไม่มีปัญหาครับผม
ยังเกือบสมบูรณ์แบบอยู่เนาะ
นี่ครับ
สวยจ้า ก่อแดงจ้า สองดอกเฮียงกันจ้ะ นี่เห็นแล้วงูขาวก็มี
ใช่ละโอ้โห
บานแล้ว
บาน บานแล้วครับผม
บานงามเลยล่ะ
บานใหม่ๆเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ครับผม
มันขึ้นห่มฝนบ่ห้ามเพิ่นก็งามเลยล่ะ
แม่นครับ
สะสมกันไปแกงจ้า หมู่คืนนี่ปนใส่กันกับเห็ดปวกตาบกับเห็ดตะไคร้เนาะ
โอ้ยสุดยอดเลยครับ
แซ่บขนาดแจ้งจานเลยจ้ะ เสียบหลายเสียบหลาย โอ้ยเอาเหลืองปนเห็ด ก็พอแล้วจ้ะเห็ดปนเห็ดปวกตาบหน่อยเนาะ
พอ เห็ดป่นครับผม เห็ดปวกตาบ
สองดอกเลยจ้ะ
อืม
นี่โอ้เอาเม็ดใหญ่ก่อนนะ เม็ดมาสองเลยจ้ะมื้อนี้
เนาะ เตรียมพร้อมขนาดครับ
<laughs> มื้อนี้ได้เม็ดสอง ตอนแรกหาเม็ดน้อยพอเห็นก็เลยเอาเม็ดใหญ่พอได้เม็ดใหญ่แล้วหาเม็ดน้อยเห็น ก็เอามาสองเลยจ้ะบัดนี้ เม็ดใหญ่มันจิ้มถนัดเลยอ่ะ
อืม
นุ่มกว่าเมื่อวานอยู่ได้อ่ะแต่ดอกบ่ใหญ่
เนาะ
แต่หันนุ่มกว่า ปนหอมๆจ้ะ
ว้าย
ลูกหน่อยเพิ่นเลยล่ะเอาเลยเนาะ
เอาเลยจิก
แม่นเลย
ใส่แม่นบ่
เบิ่งก่อนแม่นตัวละอ้าย
เออใครอยู่
อยู่ใส่ไม่ตรงแน่ไป นี่แม่นอยู่จ้ะ อึ๊บ จ้ะ นี่อีกจ้ะ ดอกนี้งามหน่อยเนาะ
สุดยอด
บ่มีมองติเลยจ้า
ดอกกำลังพอดีเลยครับ
จ้ะ
พูนอีกกี่คน เห็นบ่
เห็นจ้ะเห็นเห็นเห็น
โอ้ไม่ของขาไม่ของขาพี่น้องอย่าฝ่าแห้งหลายลมเด้ <laughs> ใจเย็นๆจะสิพากันล้ม นี่ งามครับ
จ้ะ เห็นน้อยเดียว นี่จ้ะ
โอ้ยดอกงามอยู่ตัวละครับผม แม่งเล่มกินแกะในจังหน่อย
จ้ะ จ้ะ อีกดอกนึงจ้า เอาเห็ดผึ้งขายาวจ้ะพี่น้อง
ป้าขาจ่อยแท้เอ้าหากเห็นว่ามันจ่อยหลาย
เอา แหวนมีแนวกัดเพิ่นอะไร
บ่ ขาจ่อย ไปขาหัก
อันนี้นี่แมงกัด จ้าโอ้จอยอีหลีล่ะ
เฮ้ยแม่กินเลยครับ
มีสามเนาะ
คุณครับผม
จ้ะ
สามดอกเรียงกันไปเลยเรียงแถว
ลูกพี่หัวหน้าโจกนี่เกือบเบิด
เกือบเบิด
เพิ่นอยู่แถวหน้าเด้เนาะ
แม่นแนวนะ
แนวหน้าเขาเห็นติละจ้ะ
หมดปกไปย่างดี
อู้ดอกนี่คือหลีดีแท้
นี่เลยจังเรือ ขาขาวจูนพูนเลยครับ
บ่มีแม่งก็บ่เห็นเพิ่นเกิดบ่ได้กินเพิ่นน้อยเนาะ
แม่นครับ
จ้ะอู้สุดสวย
เพิ่งคิดงามอุ้ยงามดีครับผม
โอ้ย งามแฮงบ่ได้
งามงาม
อึบ
สะอ่อนครับแบบนี้คันนี้
เอ้ ย สุดสวยอีหลีแต่ละจ้ะ เออมีอีกดอกนึงจ้ะ ได้อยู่จ้ะนี่ก็ได้
น้องดำมาเลยครับผม
น้องดำจ้ะ ตอกปอกอยู่ดอกนึงจ้ะ นี่จ้ะโอ้ดอกใหญ่กัน ป้าด
เฮ้ยงามครับผม นึกว่าโบแมนเพิงดำ
พอกิ๊กว่าบ่แม่นแม่นแล้วเนาะจ้ะเพิ่นบ่ทันแดนปานใด
เปิดเบิ่งสิ
มันหยังหลายนี่
มัน
ป้าด
โดนที่ไหนกี่
โอ้ย ดอกบักใหญ่นึงแนมฝ่ายนี่งามขนาดเนาะ บัดแนมฝ่ายนี่
โดน
<laughs> โดน
เห็นแล้วปะ เขามารอเบิ่งปลาย่างปลาบากครับผมที่นี่รอเบิ่งเห็ดละกอโอ้เห็ดละโงกครับผม โอ้ขอสองดอกงามๆครับผม ละโงกเหลือง
เพาะอยู่เนาะ
แม่นครับผม
นึกว่าสิบ่เจอกันถุงเถาก็งามขนาดสมบูรณ์ขนาด
เกี่ยงเนาะมันนี่
เก่งค่ะ
ฝนบ่ตก
มีหน่อยแท้ มีแค่สองนึงจ้ะ โอ้ยอ้าย คือตาเสียดายแท้ล่ะ
มาบ่ทันอีกแล้วครับผม
โอ้ยอ้ายเบิ่งติล่ะจะมางามแท้
เฮ้ย
มีอายุแต่สวยมาก
คุณนะครับ
เอาเลยเด้อ
โอ้ย
โอ้ย เมื่อวานนี้เนาะเฮาก็ขึ้นภูนี้ป่าเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
โอ้ย
เฮ้ยก่อนนี่คือสิจักดอกสี่ดอก
สี่ดอกมีแต่ดอกใหญ่ๆที่ละอ้ายเอ้ย
โอ้ย ยังติดใจในการตำป่นอยู่เด้อเมื่อคืนนี้ครับผมมันแสบ
โอ้ย หอมเนาะ
หอมครับผม
หอมแซ่บ
เป็นกับข้าวใดครับผม เป็นแบบแซ่บๆ
โอ้ย ให้เป็นสิอันไหนสิบานเลยสิ โอเคอัน นี้จูมบ่โอ้ยบ่จูม
โอ้หมูเลยเนาะคนนี้เนาะ หมูเป็นเสือเลย
เป็นเสือเนาะ
แม่น
เพิ่นบ่โพบ่ได้นะจ๊ะพี่น้องเพิ่นก็เริ่มโหเนาะ ดอกใหญ่เลย เสียดาย
น้องดำครับผมที่นี่
น้องดำ แต่ว่าบ่ดำปานใด
น้องมูลเนาะ ออกมูลมูล
จ้ะ
เอาแอบมีเห็ดก่อนะครับผม เห็ดก่อดอกสวยๆแม่นครับ
แดงอ่องต้องเนาะ จ้ะ ปวกกินขา ก่อบานจ้ะ
ของขาวอยู่ด้วยครับ
ขาวจ้ะ
โอ้
ขาวอมชมพู
<laughs>
ดำบัดนี้
เห็นอีกบ่
เห็นอยู่อันนี้เห็น
เห็นอยู่
อันก็มาเห็นอยู่ที่หลังหมองเลย
หลงหมองเนาะ เพิ่นดำ
มาอยู่แถวนี้ล่ะแต่
มาดำอยู่นี่บ่ซั่นติ
นี่ไง จ้า จ้ะดอกนางเห็ดก็แดง
โครงการ
<laughs> คนละครึ่ง องดำหนึ่งดอกจ้า เอาขาไว้เพิ่นก่อน
น้องดำกำลังออกมาใหม่อีกครับนี่
แพ็คคู่
นี่ดิ
เพิ่นนอนอยู่เนาะ ที่เคยบ่เห็นปานใด
ดอกกำลังพอดี
แม่นจ้ะ จ้ะ นี่จ้ะ
กำลัง ตะเปาะตะแปะครับผม
แม่น มันได้เสื้อหน่อยๆเพิ่นนี่ก็ได้ พกไว้ จ้ะ อ่อนๆเลยจ้ะ พาดพี่น้องเป็นโกเลยจ้ะ
อุ้ยดอก
เอ้ย
มื้อนี้ครับออกใหม่ๆ
มันบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
แม่นครับ
ใหญ่
แต่ว่ารุ่นนี้แกงแซ่บเลยครับ
แม่นจ้าแข็งได้แล้ว
อ่อนๆ
ไป อีกจ้ะ
อ่อนๆอีกแล้ว
แม่น
ดอกนี้กำลังงามขึ้นมาอีก
เป็นหนุ่มเป็นสาวเนาะ ดอกใหญ่ๆขึ้นมาเลยเนาะ
แม่นครับ เอาอีกแน่ฮะ โอ้ย ดอกอ้อๆอีก
ดอกนิ่งๆบ่
นิ่ง
นิ่งๆติ่ง
ๆนี่ครับผม
นี่ดอกหนึ่ง
อะไร
นิ่งๆคือกัน
นี่ในคลิป หลายดอกที่ได้อยู่นี่เลย เดี๋ยวนี้ก่อน เหยียบด้วยทางนั้นเด้อ
เห็นเลยจ้า
เห็นอยู่บ่
เห็นจ้าเอาตามมานำอยู่จ้า
บ่
คุณดอกใหญ่อ่ะ
เอ้ยสองดอกนี่นะเอามาเลย
อีกจ้า
นี่ดอกนี่
ดอกหน่อย จ้ะ
นั่นอีกดอกนึงขากันสองตัว
อุ้ยสอง จ้ะ เอาอยู่ทางงานก่อนค่ะ
<laughs> ป้าดพี่น้องบ้านนี้ลิปสติกหลอดบักใหญ่
แวบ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 
ใหญ่เบิด
ไม่เบิดบ่ไอ้
โอ้ย
พอกิ๊กว่าใหญ่เบิดบ่
ใหญ่เบิด
เหลือแต่หน่อยบ่
เหลือแต่น้อย
คือกันกับจูมเบิดเมื่อวานบ่
แม่นเหลือแต่บานเมื่อวาน
ถอยออกไป นี่พอกิ๊กกายจ้ะ
โอ้ย
มันลิปสติกเป็นบักพริกสุกจ้ะ ลูกขาวหนึ่งดอกจ้า
<laughs> คือแห้งครับผม
งามอยู่เด้อันนี้ดอกเดียวซื่อๆจ้ะ
แม่น
อู้ ไอแคนมาแล้ว
ไอแคนเริ่มออกมาอีกเลยเด้อครับ
ไอแคนแพ็คคู่
แต่ก็บ่ทันหลายดอกครับผม
เอาเลยบอก จึ๊บ บู๊
งามแห้งครับผม
สวยงามจ้า
บู๊ผลดอกใหญ่เพิ่นครับ
เมื่อกี้เห็นแล้ว
เมื่อกี้เห็นแล้วบ่
เห็นแล้วจ้า
โอ้เห็นแล้วนี่เนาะ
เอาก็บอกว่า
<laughs> เอ้ย
ดอกใหญ่เด้นี่
แบบใหญ่ครับผม
คุณนะ
โอ้ย
ทองขาวจ้า
น้องดำ
น้องดำ คือดอกน้อยใช่น้ำดำทางนี้
<laughs>
จังสีไข่แน่
ที่ขึ้นมาในจังหน่อยเนาะ
แม่นอดๆจ้ะจังสี
<laughs>
จักแล้ว
ดึงใหม่เบิ่งมันคือจังเหมือนๆโอ้ยแม่น <laughs> ใหม่
บอนติงบ่
ตึงขาเพิ่นไว้ครับผม
จ้ะ เห็ดผึ้งขายาวอีกแล้วจ้ะ นกยูงเขียวหนึ่งดอก จ้ะ เมื่อก่อนเก็บจูมกับไข่ มารอบนี้บานจ้ะ
บานเทอเลอร์อีกแล้ว
ที่มันใบตองปลูกไว้เนาะ ก็เลยบ่เห็นเพิ่นเพิ่นเลยได้บานจ้ะ
<laughs>
จ้ะ ตอนนั้นเห็ดหลงโคกมันนี่เหลือดอกเดียวเนาะ
แม่นครับบ่มี
โค้งบ่ได้เลยจ้ะพี่น้องดอกเดียว น้องดำจ้า
<laughs> คุณดอกนึงกิ๊ก อาจสิ
ได้บ่ล่ะ
ได้อยู่ดอกครึ่งหนึ่ง
จ้ะ โอ้
สามเพิ่นเด้อครับผมเอ
สามบักให้ญ่รุ่นเดอะรุ่นเดอะ
ย รุ่นนี้ที่ครับแกงแซ่บ <laughs> แม่นข้าวพริกข้าวเกลือดีครับผม
บ่ไอ้ เห็นบ่ ยัง
เอ้ย เดี๋ยวว่าพี่กิ๊ก โหครับ
โอเค อู้ดอกนี้เป็นจังได
<laughs>
พืบ
ไงคือกัน
จ้ะ ครับแถวนี้ไงเนาะ
ไง
เฮาบ่เห็นเนาะไอ้มัน
บ่เห็นเพิ่น โอ้ยใบไม้บังเต็มๆเลย <laughs> เต็มๆเลย
เอาเต็มเต็มบ่ อีก เอาอ้ายทายไปหาใบใหม่เนาะ จ้ะ
ใบตองใบเดียวปก
ดอกนึงจ้ะ
เบิดไปแบกนึง
เขากระแสบของเขาเนาะ โอ้ยดอกนี่อ่ะ
คักเนาะ
คักคักคักปาดตัวกระแสบเลย สุดยอดเลยนี่
<laughs>
อีกดอกจ้าอู้ดอกนี้ก็
สุดยอด
แน่นคือกันเด้ออ้ายเด้อนั่น อู้
ไม่ต้องปบ
อู้อันนี้คือแตกกอดีแท้อ้าย
แตกกอสีเด้อครับ สี่ดอกอู้
เป็นกอเป็นเงาเนาะตาสะออนเนาะ
ว่านะ แม่นครับผมพูด
จ้า สวยๆเลย
พักครับผมบัดนี้สิพาอวยครับผมกลับบ้านครับผม สุดหมองหาล่ะครับผม
เฮาก็ฝากกลับแน่เนาะ
แม่นครับวันนี้ฟ้าวกลับครับผม
มีนัดกับลูกกับหลาน
ลูกสาวว่าให้พาไปเที่ยวน้ำตกแน่แถวบ้านว่าซั่น ก็เลยสิฟ้าวกลับเมื่อครับผมพาเขาไปเล่นน้ำนะครับผม ช่วงนี้ช่วง น้ำหลายครับผม มันตกก็สิสวยแน่อยู่ดอกครับผม
ไปนำกันเด้อจ้ะผู้ใดว่าง
<laughs> ไปครับผมไปเบิ่งผลงานกันอยู่รถเด้อครับผม
มื้อใดก็พาตะมื้อใดก็พาไปหาเห็ดหาเห็ดเนาะมื้อนี้พาไปเที่ยวนำเด้อจ้ะ
มื้อนี้ครับ แม่นครับผม ไปครับผมไปสรุปผลงานกันอยู่รถครับผม ขามห้วยขามห้องครับผม โอ้ย มื้อนี้ก็เฮ็ดก็ หายากแน่อยู่เด้อครับมื้อนี้ มาเบิ่งผลงานเลยครับผม มื้อนี้หาแบบฝ่าๆครับผม
นั่นเป็นฝากกับหมานอยู่ด้วยจ้ะพี่น้องเต็มกระตาหน่อยเฮาอยู่จ้า ผลงานกระตาหน่อยนี่จะเป็นเห็ด กอแดงเนาะถ้าเขามาวันเสาร์นี่จ้ะเขาห่มเห็ดกอก่อนจ้ะ
ครับผม
ห่มได้ก็พอได้อยู่จ้ะมีแต่ดอกสวยๆงามๆเลยจ้ะพี่น้อง
นี่ครับผม
แต่ลิปสติกเห็ดละโงกเฮานี่ได้บ่หลายดอกเนาะ
นี่ครับ
นับดอกได้เลยจ้ะมื้อนี้ได้1 2 3 4 5 6 7ดอก
เฮ็ดละโงกได้7ดอกครับผม
แม่นจ้ะดอกตูมแล้วจ้ะ ข้างล่างนี่จะเป็นเห็ด เผิ่งเขาแค่เนาะ 3ดอกใหญ่ๆแล้วก็เผิ่งดำบ่กี่ดอกจ้ะเผิ่งดำบ่หลายจ้ะแล้วก็กอแดงเนี่ยจะหลายกว่าโมกับเห็ดละโงกข้างบนนี่เนาะ
แม่นครับ แม่นครับผม
กอแดงได้หลายเติบด้วยจ้ะมื้อนี้หลักๆมื้อนี้ได้หลายสุกสิแม่นสีแดงกับสีดำเนาะ
แม่นครับผม
กระต่ายนี่ได้น้องผึ้งดำกอแดงบานหนึ่งแล้วก็ ละโงกแดงบานเนาะแล้วก็เห็ดปวกตาบด้วยจ้ะพี่น้อง2ดอกจ้ะ
มื้อนี้เมฆก็งามครับสองเหลี่ยมเลยครับ
เมื่อกี้พกเห็นว่าสองจ้ะวันนี้ คือว่ามันสุดยอดจ้า สองกระตาคือเก่าเนาะ
แม่นครับผม
แต่บ่เต็มแห้งเด้อจ้าเพราะว่ามื้อนี้เขาก็หา ใส่เวลาหาก็ บ่โดนปานใดเนาะ
แม่นครับผม
ยังบ่ทันฮอดเที่ยงจ้ะมื้อนี้ ก็สิฟ้าวกลับนะจ้ะเพราะว่ามีนัดกับลูกสาวลูกสาวว่าให้พาไปเล่นน้ำเนาะ
แม่นครับผม
กับลูกกับหลานหั่นล่ะจ้ะ เขานัดกันจ้ะมื้อนี้
จ้าแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งด้วยจ้า วันนี้คลิปของวันที่20เด้อค่ะกรกฎาคมปี68จ้า ฝากผลงานไว้ อย่าลืมซอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนำในเด้อจ้า เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้าแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะจ้า ขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆค่ะมาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กอะฝากผลงานไว้เพียงซ้ำนี้ละจ้ะไปพ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้ะ แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีคุณแม่หลายๆท่านครับผมสวัสดี FC ทุกท่านครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจที่ส่งมาให้ครับผมบ่ว่าที่อยู่ต่างประเทศหรือในประเทศครับผมครับบ้านพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
บ๊ายบายค่ะ